แพลวแพลวเดี๋ยวมีพนักงานใหม่มา พี่ว่าเดี๋ยวเรารับน้องเขาสักหน่อยดีกว่าวะ
เอาดิพี่
โทรหาพี่การดิ
ฮัลโหล
พี่การครับ
ค่ะ
เออพี่การครับพอดีว่าเดี๋ยวจะมีพนักงานใหม่มาเริ่มงานวันแรกเป็นน้องกราฟิกครับ แบบนี้โอเคไหมครับพี่การ
ดีหรอพี่ไม่กล้าแกล้งน้องอ่ะ
อ่าพี่การ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่การแต่งหน้าแต่งตัวมาแล้วกัน
โอเค
A few moments later.
พี่ไม่กล้าแกล้งน้องอะ
เบียร์เบียร์คุณการมาแล้ว เวลาคุณการมา ถ้าเขานั่งที่โต๊ะอะเราไม่เดินในออฟฟิศนะผมใช้คานเข่าเอา ถ้าเขานั่งอยู่ที่โต๊ะอะเดี๋ยวพอพาไปหวัดดีคุณการไป
มีอะไร
ครับคุณการครับ พอดีมีน้องเบียร์มาใหม่ครับ
มาเมื่อไหร่
เพิ่งมาเมื่อวานนะครับคุณการ
แล้วนี้พี่กันไม่เข้าเหรอ
ไม่เข้าครับ พี่กันน่าจะไปฟิตเนส
มีใครเอายาดมให้หรือยังอะปกติที่เนี่ย ทุกคนเขาต้องมียาดมเนี่ย
ยังยังไม่ได้ให้เลยครับ แพ้ว
เราชื่ออะไรอะ
พี่เบียร์
อ่ะ บอกน้องด้วย
เดี๋ยวที่เนี่ยถ้าจะถ้าเป็น manager เขาจะแบบเหมือนปลุกเสกได้ทั้งหมดเลย เดี๋ยวพอเองทำงานตำแหน่งแบบสูงไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาจะมีเหมือนแบบรับครูให้แบบปลุกเสกได้
เข้ามาใกล้ ๆ ค่ะ
เบียร์มึงเห็นกล้องปะ
อ๋อ
เออเล่น เออดีเดี๋ยวเราเข้าสู่ความสุขครับผมอยู่เครียดมาอยากอยู่ให้อยากให้อยู่ที่นี่แบบ relax
โอเค
เออ
สะดุ้งเลยตรงนี้
ให้พี่การพูดอะไรกับน้องใหม่สักนิดนึง
เพื่อนๆ น้องๆ ทุกคนอ่ะ ก็รู้แหละเนาะโดยพื้นฐานแล้วอะว่าการทำงานของยุคสมัยเนี้ยมันค่อนข้างมีความเครียดสูง ทีเนี้ยเราก็จะต้องแบบความรับผิดชอบมันสูง เวลาทำงานที่เนี่ยถ้ามีอะไรแล้วรู้สึกว่ามันทำไม่ได้มันทำไม่ทัน สามารถบอกกับทีมงานกับเพื่อนๆได้เนาะเพื่อที่ทุกคนอ่ะเขาจะได้ช่วยเหลือกันที่เนี่ยเขาอยู่กันแบบพี่น้องแล้วก็แบบเพื่อนจริง ๆ
ครับขอบคุณมากครับ